เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมสบายดีหรือเปล่านะครับผม ก็ยินดีรับสู่เกม Minecraft นะครับผม ใน part ที่สี่แล้วนะครับผม ก็วันนี้เราเดี๋ยวเราจะไปลงเหมืองนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต เอ่อ ครับไอ้นี่ แอกเหล็กไปด้วยนะครับผมเผื่อเจออะไรที่มันใช้เหล็กขุดนะครับ ก็ขอโต๊ะครับไปด้วยแล้วกันนะครับ เรามีไฟไหมเนี่ยมีสี่สิบโอเคน่าจะพอนะครับ ส่วนอันนี้ข้างบนบ้านก็จะยังไม่ได้ตกแต่งอะไรนะครับผมสร้างเสร็จเฉยนะครับ อันนี้คือมืดแล้วใช่ไหมเนี่ย มานอนก่อนได้ไหม นอนได้นะครับ ดูเหมือนมันเหมือนมันนอนไม่ได้เลยนะครับ โอเคก็ต้อง ออกไปข้างนอกก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวเราลง ลงเหมืองกันนะครับ โอ้สวยสดงามเนี่ย ลงไปเลย ขออภัยนะครับผมที่ไม่ได้ลงคลิปนานเลยนะครับ เอ่อตอนนี้ รู้สึกน้ำมูกแกยังไม่หายนะครับ ตอนนี้ก็ สภาพร่างกายแย่นะครับ ขอขออภัยด้วยนะครับ เออเลยแล้วต้องไปหาเพชรนะครับผม หาเพชรให้ได้ก่อน สักสามอันก็ยังดีนะครับ เออตอนนี้เรา เราอยู่ที่พิกัดไหนเอ่ยขอดูดิ เราลืมเปิดแล้วเนี่ย นะ เราลืมเปิดโอเค ตอนนี้อยู่ที่ วาย ยี่สิบเก้าอ่ะ ต้องขุดลงไปถึง วาย เท่าไหร่นะ น่าจะลึกพอสมควรนะครับ รู้สึก มันลำบากยังไงไม่รู้นะครับ เดี๋ยวต้องไปหาแอดออนที่ถือท็อต มือหนึ่งมาแล้วเนี่ย ขุดไปเรื่อยเลยนะครับ ช่วงนี้ รู้สึกว่า ชีวิตผมจะรันทดมากครับตอนนี้ ขนาด อันนี้มันเป็นที่อะไรครับ วันนี้มันสิ้นเดือนพอดีนะครับผม ตังค์เพิ่งออกไปแล้วก็หมดไปแล้วด้วย แล้วอยู่ยังไงให้ถึงเดือนถึงเดือนหนึ่งอ่ะคุณผู้ชม โอ้โห คิดถึงบ้านจังเลยนะครับ อยากกลับบ้านมาก ตอนนี้เราอยู่ที่เท่าไหร่แล้ว หนึ่งร้อยสิบแปด ใกล้จะถึงแล้วนี่ สิบหก เออมันต้องไปลบเลยนี่หว่าไม่ใช่เหรอ มันต้องติดลบเลยไม่ใช่เหรอ เราต้องกดลงไปจนติดลบเลยใช่ไหมเออน่าจะใช่นะครับ ไม่รู้ว่า อ่า เบนล็อกมันจะหาเพชรง่ายหรือเปล่านะครับ ต้องรอดูอีกครั้งหนึ่ง อ่าตอนนี้ผู้ติดตามผมก็สามร้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณมากๆที่ติดตามนะครับขอบคุณที่อยู่เป็นกำลังใจให้นะครับ ก็ ขอบคุณมากๆนะครับ คือไม่คิดไม่ฝันว่าจะมาถึงสามร้อยไวขนาดนี้นะครับ ลองรอดูกันไปยาวๆนะครับ ว่ามันจะถึงไหนนะครับ ถ้า ไม่ไหวก็ ไม่ไหวจริงๆก็น่าจะ ขอหยุดพักไว้ แค่ตรง ตรงที่ไหวก็แล้วกันนะครับ เออ เพราะว่า ไม่รู้ว่า ผมเองมีโรคแทรกซ้อนอะไรบ้างหรือเปล่านะครับตอนนี้รู้สึกว่า ร่างกายจะอ่อนแอเหลือเกินนะครับ ก็ขอบคุณที่อยู่กันมาถึงจนจนถึงตอนนี้นะครับผม เออพูดพูดเหมือนจะ ไม่ทำแล้วนะแต่จริงๆไม่นะครับ นั่นไงว่าแล้ว ตามมาแล้วหนึ่งนะครับ เนี่ยต้องต้องต้องฝืนต้องฝืนมาทำคลิปนะครับเพราะไม่งั้นไม่มีคลิปลงนะครับ อย่างน้อยก็อาทิตย์ละครั้งก็ยังดีนะครับ จริงๆวันนี้ผมลางานด้วยนะ <laughs> ผมลางานไม่ไปทำงานนะ เพราะว่า ยังไงล่ะ ถ้าไปก็ฝืนตัวเอง แบบฝืนอย่างมหาศาลเลยอะ มันไม่ไหวจริงๆแล้วนะครับผมอันนี้คือ อาการเริ่มดีแล้วนะครับผมถึงถึงถึงมาทำเนี่ย ป่วยมากนะครับ คุณอาจจะได้ยินเสียงผมที่เปลี่ยนไปด้วยใช่ไหมเสียงอาจจะมีแหบๆบ้างนะครับ ต้องขออภัยนะครับผม โอเคแล้วว่า ต่อกันเลย ตอนนี้เรายังไม่ ไม่ถึงไหนนะครับอยู่ทึ่งทึ่งจะอยู่ลบสี่เองนะครับ นี่เราต้องขุดลงไปลึกลึกแค่ไหนเนี่ย ขุดลึก อันนี้ลบเจ็ดเอง ก็ อีกนิดนึงนะครับอีกนิดนึง ใช่เหรอ มัน มันลึกสุดได้เท่าไหร่วะเนี่ย ลบเท่าไหร่ลบห้าสิบกว่านู่นใช่ไหม หรือว่าไม่ใช่วะ ขอแค่อย่าเพิ่งเจอ deep dark นะครับ ถ้าเจอนี่น่าจะไปวันเลยนะครับ รู้สึกเหมือนเสียงตัวเองตัวเองเปลี่ยนนะ หรือยังไงมันเพราะมันมันไม่สบายหรือยังไงเนี่ย คุณผู้ชมคิดว่าไงครับคิดว่าเสียงมันไม่เหมือนเดิมใช่ไหม คือ ที่เป็นเลยไม่ใช่อะไรนะ คืออากาศมันเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับไหนจะหนาวไหนจะฝนตกไหนจะร้อนนะครับผม บางวันเช้าฝนตก กลางวันมาร้อนแดดร้อนชิบหายเลยครับ กลางคืนหนาว มันอยู่ทะเลทรายอ่ะคุณผู้ชม กลางคืนนี่อย่างหนาวเลยนะครับ แต่กลางวันนี่ร้อนตับแตกเลยนะครับ โอเคเจอเหล็กนะครับ ก็ขอขุดเหล็กไปเลยแล้วกัน เจอสองเม็ด เนี่ยไปทุบออกทำไมเนี่ย เราลงเหมืองหาแร่แต่ไม่เจอแร่นะครับ ไม่ใช่ยังไม่เจอแร่ยังไม่เจอแร่นะครับ เพิ่งเจอเหล็กไปสองเม็ด แล้วตอนนี้ น้ำมูกมาแล้วนะครับ ขอเช็ดก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ลงมาเยอะแล้ว จะจบไหมเนี่ยซีรีส์เนี้ยเนี่ย ลบยี่สิบแล้ว คือ pickaxe ไม่น่าจะ ไอ้นี่ได้นะ เจอเหล็กอีกแล้วนะครับ โอเคขอขุดเหล็ก หินพวกนี้นี่ ขุดยากมากนะครับ มันคืออะไร deepslate นี่เราต้องขุดลงไปลึกอีกแค่ไหนเนี่ย มันจะลบยี่สิบสามนะครับ เดี๋ยวนะ อ่าเจอทอง เดี๋ยวต้องต้องครับ ต้องต้องคราฟอะไรคราฟแอคมาโอเค เดี๋ยวจะขุดทองมาด้วยเลยแล้วกันนะครับ ก็สำหรับทองก็น่าจะจำเป็นอยู่แหละนะครับผม มันสามารถทำรางรถไฟได้นะครับ แล้วรางรถไฟไว้ทำอะไรก็ นั่นแหละนะครับ รางรถไฟก็เอาไว้เคลื่อนย้าย ชาวบ้านอะไรเงี้ยนะครับ ลบยี่สิบหกแล้ว แต่เกียรติ เกียรติหินนี่มากมันขุดยากนะครับ นี่เราต้องขุดลงไปลึกอีกไหมเนี่ย pickaxe ก็ ไม่มีประสิทธิภาพเหลือเกินนะครับ นี่ ลงเหมืองมาจะ สิบห้านาทีแล้วยังไม่เจออะไรเลยเนี่ย อะไรแล้วสามสิบหกเองเหรอ อยากขุดดิ่งมากนะครับตอนนี้ <laughs> ขุดดิ่งลงไปเลยนะครับ แต่ทำไม่ได้นะครับผมกลัว ตกลงไปนี่ ถ้าเป็นน้ำก็ โชคดีไปถ้าเป็นลาวานี่ก็ โคตรของโคตรโชคร้ายเลยนะครับ อ่าเจอเหล็ก ขอขุดเหล็กนะครับ เยอะไหมเนี่ย สองเมตร ลบสี่สิบแล้ว มันเท่าไหร่วะลบหกสิบเลยใช่ไหม ความลึกมันอะ รู้สึกเหมือน ตัวเองทำคลิปไม่สนุกเลยนะครับ ลงมาลึกพอสมควรแล้วนะครับ แต่ยังลึกไม่พอนะครับ เราต้องหา หาไปเรื่อยๆเลย มันต้องเจอแหละนะครับ ไม่คลิปนี้ก็คลิปหน้านะครับ โอเค สี่สิบแปดแล้วอีก นิดเดียวนะครับ อ่าเจอแล้ว โอ้ อะไรจะโชคดีปานนี้นะครับ นี่ยังไม่ไปถึงไหนเลยนะเนี่ย เดี๋ยวขอขุดดูรอบๆมันมีกี่เม็ดเอ่ย อ้าวสามสี่ มีอีกไหมเอ่ย ห้า หก ข้างบนล่ะ เจอหกแล้วหกหก ข้างล่างล่ะ ไม่มีนะครับ มีหก ข้างๆมาอีกล่ะ เจ็ด แปด แปดเม็ด เจอเพชรแล้วนะครับ มีแค่แปดเม็ดเองเหรอ โอเคถือว่าโอเคนะครับผมงั้นก็ขุดไปเลย ลบห้าสิบใช่ไหม ประมาณลบห้าสิบนะครับ ดูดิมันขุดลงไปอีกได้ไหม น่าจะประมาณนี้แหละนะครับ โอเคเราได้เพชรมาแปดเม็ดแล้วเราขึ้นไปกันเลยนะครับ เป้าหมายของเราวันนี้เสร็จสิ้นแล้วนะครับ ไม่รู้ข้างบนนี้ เท่าไหร่วะเนี่ย มันมืดหรือยังเนี่ย ตอนนี้ผมเล่นมาทั้งหมดสิบวันแล้วนะครับผมหมายถึงวันใน Minecraft นะเออ มันบอกอยู่นะครับผมเนี่ยด้าน ด้านซ้ายมันจะเขียนว่า day นะครับ อันนี้ก็เป็น add-on นะครับผม ปิดไปก่อน รำคาญนะครับ ถือว่าคุ้มนะผมเจอเพชรกองเดียวได้ตั้งแปดเม็ดนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไป คลิปหน้านี้เราจะไปตามหา fortune นะครับ ไม่รู้ว่าใน Bedrock มันทำในเหมือนเหมือนใน Java ได้หรือเปล่าโอ้ย เสียงหายแล้วนะครับ ตลกเลยครับเสียงผมตลกไหม เหมือน <coughs> เหมือน <coughs> โอ้ย มันใช้เสียงเยอะเกินไปอะ ตลกเนาะคุณว่าไป โคตรตลกเลย อ่าตัวเองคำตัวเองเลย โอ้ย ไอ้ skeleton บ้า นอนนะครับ โอเค เราได้เพชรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็มีเหล็กด้วย ก็ทอง อะไรไม่จำเป็นก็เก็บเข้ากล่องมาเลย อันนี้คืออะไร อันนี้คือหินแกรนิต อือหือ มารอโอ้ย ตัวอะไรเต็มบ้านผมหมดเลยวะเนี่ย ดูเนี่ย เลเวลสิบแล้ว สงสัยต้องปักท็อตนะเนี่ย ถ้าจะ <coughs> ถ้าจะเกิดเยอะขนาดนี้นะ ดีที่เมื่อกี้มันมี creeper นะครับ โอเคทอดหมดแล้ว เราไป ในบ้านกันนะครับ เอ้า เดี๋ยวนะ ไม่เผาอ่ะมีฐานนะ อึบอึบโอเคนะครับก็ สำหรับ part นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมไม่ไหวแล้ว รู้สึกตอนนี้อยาก พักผ่อนมากๆเหลือเกินนะครับ ก็ต้อง ขออภัยนะครับผมที่คลิปมันออกมาไม่สนุกเนี่ย ขออภัยด้วยจริงๆนะครับผม คือ มันยังไม่หายดีเลยนะครับ ต้องขออภัยนะครับ โอเคครับผมฝากไว้แค่นี้ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายไปแล้วครับ